มันมีแต่กระสุน กระสุนแล้วก็ เอาขอปืน ให้ปืน ตัวนี้ก็ได้แล้วก็ด้านหน้าเป็นลูกซองไม่เอา
ทำไมมันไดมันเป็นเรียบๆวะเฮ้ยยิงใครพี่
เขาไปไหนละอ๋อเจอละ ตายตายตาย เอ้ยหนีพ้นละนี่นี่ sniper เอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
โดนได้หรอ
นี่แต่ถ้าเกิดยิงไม่โดน
ตายแล้ว
มาเขาจะตายแล้วเอาลูกซองไปอัดให้กัน
โอเค
ติ๊กติ๊กสองสองสองนี่ ระยะประชิดนี่ นี่มีกระสุนให้เติมไหม
ถูกเข้ามาข้างในสิ
อ่าโดนยิงโดนยิง
ปาดหัว
อ่าเอาแต่หลัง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 
ซัดไปหมดเลยนะเนี่ยนี่นี่ อือ
โอ้โหโอ้โหยิงวันคนยิงวันคนอะไรเนี่ยใครยิงอ๋อ มันยังมีต่ออีกเหรอ
ไหน เนี่ยล้มเหรอนั่นนั่นนั่นตายแล้วล้มแล้ว
ล้มแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้าไม่ใช่
ไหนอะ
หายไปเหรอ
เฮ้ยเจอเจอโอ๊ย
หายไปไหนแล้ว
ไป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 โดนโดนมันอ้อมมันอ้อมอ้อมอ้อมแรงยิง
นี่แล้ว โอ้ อือ
โอ้จะมาเล่น
อือ อือ
รักษาก่อนรักษาก่อน
ตายไปแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ดับไอ้ดับนั่นแหละไอ้ดับนั่นแหละ มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้คืออะไร
แม่
ชุดพุ่มไม้ <laughs> มีชุดพุ่มไม้ด้วย
ไม่ขึ้นพิกัดอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้เปลี่ยนเป็น
เดี๋ยว
นี่
พูดง่ายนะมึงเนี่ย
มาแล้ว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  เราจะเป็นสายซุ่มยิง
อืม อยู่ไหน เจอเจอคนเจอคน
เราจะเป็นสายซุ่มยิง ที่ไหน เขาอยู่ไหน
เห็นเห็นอยู่มันเพราะเป็นคนบ้านเฮ้ยเจอเจอข้างข้าง
อะไรอะไร
ข้าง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 ยิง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 เปลี่ยนปืน
ล้มล้มล้มเอ้ยโดนอีกโดนอีกโดนอีก เดี๋ยวดิ อีกคนนึงมีอีกคนอยู่
แตกแล้วแตกแล้ว
เอาก็ชุดพรางตัวไง <laughs> ชุดพรางตัว นี่แบบ ต้องแบบแนบเนียนไปกับพุ่มไม้ธรรมชาติ เอ๊ะ
เว้ย
มาแล้วมาแล้วยังไงยังไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่านั่นนั่นนั่น เออใส่มันใส่มันโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะปะ
ยิงยิงโป๊ะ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 
ปะ โป๊ะปะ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 เออลุก ไม่แตกทำไม่แตก
ไปไปตามไปตามไปมันมันมีอีกมันมีอีก
อืมสวย
มันบนเนินมีอีก
เออใส่มันใส่มัน แจมแจมแจมไปแคมไปแคมจะติดติดเดินติดหิน
เรียบร้อยล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เออ แจมแจมแจม
อ้าวใครบังใครตูด
เอาใส่
ตูดใครตูดใคร
ใส่เอา
ล้มยัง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 
เออติดคิดคอลคิดคอล
เรียบร้อยคนนี้ คนนี้เขายังอยู่ เขายังอยู่ อ้าวอุ้ยชุดพัง
ตรงไหนวะนู่นข้างบนข้างบนข้างบน
ด้านหลังหลัง
อ่ะใช่ใช่
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เจอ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  ยิงยิงยิง
เรียบร้อย
ตามตามตาม
โอ้ถูกยิงชุดพังเลยอ่ะ
แตกแตก
ถูกยิงถูกยิงชุดพัง
ข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี โอ้โหชุดเดียวเอาอะไรไม่มาเนี่ย
เอ๊ะ
โอเคล้มล้ม ซ้ำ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 แล้วก็น็อกซ้ำ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่จะเอาปืนนี้
ไป
นี่ไงคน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 
บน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 
โอ้โห
คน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 แต่ มัน
โอ้ไม่สูงแล้วไม่สูงแล้วยิงยิงอย่างนี้เลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง อี ยิงไงเพื่อนโดนเนี่ย อืออือโอเคโอเคหลังเข้าหลังเข้า
อีกคนอยู่ไหนอีกคนอยู่อีกคนอยู่นี่
หลังเข้าหลังเข้าเออใส่มันใส่มันใส่มันเออล้มให้หมดล้มให้หมดอีกคนนึงอีกคนนึงคนนึง
โอ้โห
ยิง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 
เขาวิ่งสู้ฟัดเข้าวงมา
เออ เออล้มล้มล้มหมดไปแล้ว
เอายังมีอีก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 
วิ่งวิ่งหนีวงมาดีกว่าวิ่งหนีวงมาดีกว่า
เขา เขาเขาวิ่งมาเสิร์ฟ
วิ่งหนีวงมาดีกว่า
อัน อันนี้ อันนี้เขาวิ่งมาเสิร์ฟ
เก็บไว้ครับ
อันนี้เขาวิ่งมาเสิร์ฟแบบรัวๆเลย
ไม่ยับ ไม่ยับเก็บไม่ยับ
เขาวิ่งมาเสิร์ฟแบบรัวๆเอ้ากระสุนหมด
เดินเดินเดินเก็บไม่ยับเก็บเออเก็บไม่ยับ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  เก็บเก็บ เนี่ยพวกเนี้ยยังเดี๋ยวทีนี้เออเออยิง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 ล้มล้มล้มเยอะจังวะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ล้มเยอะจังวะ
เขาวิ่งเขาวิ่งมาเสิร์ฟแบบรัวๆเลย
เออมันมีเขาวงมา
เดี๋ยว
มันมีเขาวงมาแล้วแบบ
นี่คืออะไร นี่คือมหกรรมการเสิร์ฟ
กระสุนเต็มเลยอ่ะเงียบเลยนี่เขาวงมาเนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
นี่คือ นี่คนคน เมื่อกี้ยิงติดกระทะบ่อยเหลือเกิน
อะไร
เขาวิ่งมาไปหาผลเมื่อกี้
ปิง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  วิ่งหนีวงมา ข้างบนข้างบน
เมื่อกี้อพยพอพยพ
บนข้างบน
เรียบร้อย เอาด้านหลังอีกเหรอ
อือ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 
อ๋ออันนี้วิ่งนี่หว่า
ยิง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 
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ยิง ยิงหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเกลี้ยงเลยว่ะ
แล้ว ชนะชนะเรียบร้อย
เกลี้ยงเลยว่ะ โอ้ เอาว่าชนะทั้งทีมอ่ะรอบนี้สุดยอด
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะมันมีคนอพยพ